รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart Kids เด็กไฮเทค
ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
มาพบเจอกับรายการนี้นะครับ ทุกๆ สัปดาห์นะครับ เป็นรายการที่จะนำเอาความสนุกสนาน แถมยังได้ความรู้ในเรื่องราวของทั้งวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรวมไปถึงการระวังภัยในโลกไซเบอร์ มานำเสนอกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับ 3 พิธีกรพ่อลูกนะครับ ลูกใส่ชุดขาว พ่อใส่ชุดสีส้มอย่าเข้าใจผิด คนใส่ชุดสีส้มไม่ใช่ลูกเด็ดขาด <laughs> นะฮะเนื้อหาในรายการวันนี้ก็สนุกสนานเหมือนเช่นเคย ใครที่ติดตามเป็นประจำก็ยังคงติดตามเนื้อหาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของน้องพีทนี่ต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องแรกที่เราจะคุยกันในช่วงแรกก็คือช่วง
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรดีครับ
อวกาศกว้างใหญ่กว่าที่เราคิด
เฮ้ยโอ้โหชื่อช่วงดีมากเลยนะครับอวกาศกว้างใหญ่กว่าที่เราคิด
ใช่
ทุกวันนี้เราก็คิดอยู่แล้วนะว่ามันกว้างใหญ่
ใช่มันใหญ่
แต่จริงๆมันกว้างใหญ่กว่านั้นอีกใช่ไหมฮะ โอ้โหน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความรู้อย่างไรได้บ้าง ช่วงที่2คือช่วง
ทันโลกทันเทคครับ
ครับผมวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
AI เมื่อ AI เก่งขึ้น
อุ้ยเฮ้ยวันนี้ชื่อช่วงคุณก็ดีเหมือนกันนะพอ AI เก่งขึ้นเนี่ยนะครับมันนำพาอะไรมาสู่ชีวิตมนุษย์เราบ้างนะครับส่วนช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาทำ checklist กันครับเป็นแบบทดสอบอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสโดนหลอกได้มากแค่ไหน
ครับ
<laughs> เห็นไหมน่าสนใจทุกช่วงเลยไปพบกับช่วงแรกของรายการกันเลย
บาย
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ เรื่องอวกาศใหญ่กว่าที่คุณคิดฮะ
น้องแพทคิดว่าอวกาศใหญ่แค่ไหนครับ
ใหญ่จน
มากมาก
จักรวาลมีเป็นล้านล้านล้านดวงเลย
ใช่โอ้โห
เฮ้ยมีเป็นล้านล้านล้าน
ล้านล้านกาแล็กซี่
กาแล็กซี่
ถ้าเราจะ นับระยะทางหรือความกว้างใหญ่หรือว่าแค่ระยะห่างจากที่ใดไปที่หนึ่งเนี่ยมันยังเป็นเรื่องยากมากๆอย่างโลกไปดวงอาทิตย์เนี่ยโอ้โหก็150ล้านกิโลเมตรแล้ว
อันนี้ก็ไกลแล้ว
จากโลกไปดาวพฤหัสนี่ก็ไกล ไปดาวศุกร์ก็ไม่ไกลมากพอได้ไปดาวอังคารพอได้คำว่าพอได้ของการไปดาวอังคารเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางสักประมาณ8ปี
สมมุติภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
แต่จากดาวอังคารไปดาวพฤหัสเนี่ย น้องพีทรู้ไหมครับว่ามันไกลมากๆคือถ้าเทียบจากระยะทางโลกไปดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารไปดาวพฤหัสเนี่ยไกลกว่านั้นอีกแบบเป็น10เท่าอ่ะ
มันต้องผ่านหลุม มันต้องผ่านไอ้วงอุกกาบาต
อ๋อเขาเรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยเป็น asteroid belt
ถ้าเกิดเราผ่านตรงนั้นเรามีโอกาสโดนชน
ครับ มีโอกาสโดนชนด้วยใช่ไหม เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้นะตอนท้ายนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปจนสุดขอบระบบสุริยะของเราดาวพลูโตถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกนับเป็นดาวเคราะห์ก็ตามใช่ไหมฮะเป็นดาวเคราะห์น้อยทีนี้เลยจากดาวพลูโตไปมีอะไรครับออก
ไคเปอร์เบลต์
Kuiper Belt โอ้โห Kuiper Belt คือเศษซากของพวกชิ้นส่วนดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยที่ไม่มีรูปทรงกลมเป็นรูปทรงบิดเบี้ยวบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับดาวพวกนี้คือเศษที่เหลือจากการประกอบร่างเป็นระบบสุริยะของเราหลังจากเรามีดาวครบทุกดวงแล้วแล้วก็เวลาผ่านไปเนิ่นนานดาวเหล่านี้ก็จะถูกแรงเหวี่ยงของแรงโน้มถ่วงของทุกดาวเนี่ยดันให้ไปอยู่ขอบสุด Kuiper Belt ก็จะเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยที่แบบว่าโอ้กว้างใหญ่ไพศาลมากๆแต่เลย Kuiper Belt ไปก็มีอีก
เมฆออส
เมฆออส เป็นอะไรกับลูกออสหรือตัวกบตัวเล็กๆพวกนั้น
แพทเดานะว่ามันเป็นก้อนกลมๆหลายๆอันมาต่อกันคล้ายๆไข่กบ
ไม่ใช่ เมฆออสเนี่ยคือไม่มีใครเคยเห็นรูปทรงที่แท้จริงของเมฆออสนะแต่เขาบอกว่าพอเลยจาก Kuiper Belt ไปเนี่ยมันก็จะมีเศษพวกที่เป็นสสารต่างๆที่มันโดนแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์เรานี่แหละดึงเข้ามาแต่ว่ามันมาไม่ถึง มันก็เป็นเศษที่ตกค้างอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนฝุ่นเป็นเหมือนหมอก
เมฆออสก็จะใหญ่
ทีนี้ เลยจากเมฆออสไปเป็นอะไรครับพีท เป็นว่างเปล่า
อ๋อ
เป็นรอยต่อเนาะเป็นช่องว่างระหว่างระบบสุริยะกับระบบสุริยะอื่น
พี่ตกใจนึกว่ามีอะไรต่ออีก
ไม่มีแล้วเป็นที่ว่างที่ว่างเหล่านั้นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเหมือนชื่อหนังเรื่องหนึ่ง
อินเตอร์สเตลล่า
เต
โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โห Interstellar Interstellar คือช่องว่างระหว่างดวงดาวก็จะอยู่ห่างกันออกไปแล้วค่อยเป็นระบบ
พี่จำไม่ได้ว่าพ่อบอก
ระบบสุริยะ
สุริยะอื่นที่อยู่ใกล้เราออกไปแต่ทีนี้เวลาเราจะนับเนี่ยนะฮะพอออกไปนอกโลกปุ๊บเนี่ยเรานับเป็นกิโลเมตรมันดูไม่ค่อยเหมาะแล้วเพราะตัวเลขมันเยอะไป
ปีแสง
AU
นะปีแสงก็ดูยากไป
เดือนแสง
AU
ไม่เรานับเป็น AU นี่ AU เนี่ยคือหน่วยวัดระยะทางที่เขากำหนดกันขึ้นมานะครับ
ให้รู้ได้ไง
ฟังพ่อมาดีฟังพ่อมา
AU คืออะไรรู้ไหม AU คือชื่อของสหภาพดาราศาสตร์สากล
ยื
International Astronomical Union เขาก็เลยเสนอให้วิธีการวัดเนี่ยเป็นหน่วยเป็น
โห
AU โดยที่ 1 AU เท่ากับระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
นับเป็น 1 AU ทีนี้จากโลกไปดวงจันทร์เท่ากับกี่ AU
แป๊บนึง
โอ้โหคำนวณ ทำท่าเหมือนคำนวณ
0.005
0.2
อุ้ยทำไมถูกอ่ะ แต่เผลอตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ฮะ 0.02
2
0.002
ฮะ
0.002 AU จากดวงอาทิตย์มาดาวพุธ 0.39 AU จากดวงอาทิตย์มาดาวอังคาร 1.52 AU แสดงว่าดาวอังคารอยู่ห่างจากโลกเราประมาณครึ่งทางของทางไปดวงอาทิตย์
โอ้โห
ประมาณเลยครึ่งทางนิดนึง
ครึ่งทาง แต่พอจากดาวอังคารไปดาวพฤหัสเนี่ยใช้ระยะทางถึง
ห้า
5.20 AU เยอะมากเห็นไหมจาก 1.5 ไป 5.2 เลย แล้วดาวเสาร์ก็อยู่ไกลออกไปอีกเพราะดาวเสาร์ดวงใหญ่เหมือนกัน จากดวงอาทิตย์ไปดาวเสาร์ 9.58 AU ดาวยูเรนัส 19 AU คือไปอีก 10 เท่าอ่ะเนปจูนนี่
คือ
30 AU ครับ
โห
ในระหว่างนั้นตรงนั้นเริ่มมี Kuiper Belt แล้วก็มีพลูโตอยู่ในนั้นด้วยพลูโตเนี่ยเถิบออกไปอีกเป็น 39 AU สุดขอบของ Kuiper Belt คือ 50 AU เมฆออสเริ่มที่ 2,000 AU
ฮะ
ระบบดาวที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ นั่นคือ Proxima
อืม
1.5
Centauri Proxima Centauri 268,000 AU
โอ้โห
โอเคพี่เดาเยอะเกินทีนึง
เราจะมาตอบคำถามของพีทว่าตรงที่พีทเรียกว่าอะไรนะแถบดาวเคราะห์น้อย ใช่ไหมฮะ ตรงที่อยู่ตรงระหว่างดาวพฤหัส
ดาวอังคารกับพฤหัส
ดาวอังคารกับดาวพฤหัส ซึ่งจะมีเป็นแถบแล้วมีดาวเคราะห์น้อยอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด
แบบ เต็มเลย
พีทบอกว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปในแถบดาวเคราะห์น้อยนั้น เราจะชนใช่ไหมครับ
มีโอกาส
ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมครับ ดาวเคราะห์น้อยแต่ละดวงที่เราเห็นเป็นแผงอยู่นี้นะฮะ
อ๋อ มันห่างกันมาก
แต่ละดวงเนี่ยห่างกันประมาณ 5 ล้านกิโลเมตร มนุษย์เราเนี่ยเคยทำการทดลองแล้วครับ ส่งยาน Voyager 2
จำได้ Voyager
จำได้
หลับตาวิ่งเข้าไปชนวงแหวนดาวเสาร์เลย
Voyager
ผลปรากฏว่าเราไม่เฉี่ยวอะไรเลยครับ
เพราะว่ามันห่างกันมาก
คือแม้แต่ในวงแหวนดาวเสาร์อะ แต่ละจุดที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ยห่างกันเป็นล้านกิโลเมตร
ที่เราเห็นมันอยู่ใกล้กัน
ที่เราเห็นมันเป็นแถบหนาแน่นมากเหมือนจะเป็นฝุ่นผง คือที่เราดูในหนังอวกาศอะขับเข้าไปปุ๊บเจอดาวหลายๆดวงแล้วต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ชีวิตจริงไม่มี
ไม่มี
ชีวิตจริงคือไม่มีเลย
ชีวิตจริงไม่มีอะไรแบบนั้น ทุกอันทุกก้อนห่างกันประมาณ 4-5 ล้านกิโลเมตร
และ Interstellar มีไหม
แล้วพอพีทขับเข้าไปถึงตรงนั้นนะพีทขับเข้าไปถึงตรงจุดนั้นนะ มองไปสุดลูกหูลูกตายังไม่เห็นเลยไหนอะไอ้ที่มันเป็นก้อนๆรวมกันเรียงกันเป็นแพเนี่ย ไม่มีครับ มันห่างกันมากครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าคำว่าอวกาศที่เราเข้าใจเนี่ยมันคือสถานที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลกว้างมากๆแม้กระทั่งที่ว่าเรามองเห็นเป็นแถบดาวเคราะห์เนี่ยที่เขาเป็นก้อนๆรวมกันเรียงกันเนี่ยเหมือนเราจะวิ่งผ่านไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนั้นนะห่างกันเป็นล้านๆกิโลเมตร
วิน
สิ่งที่มนุษย์คิดเนี่ยยังอยู่ห่างไกลนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ Voyager 2เนี่ยจะมีเชื้อเพลิงทำงานอยู่ได้ประมาณ5ปี Voyager 2 ตอนนี้ไปที่ 22,000 AU กำลังจะสุด Kuiper Belt แล้ว
กำลังจะสุด
ตอนแพน
ก็กำลังจะออกสู่เมฆนั้นความฝันของมนุษย์ที่จะออกนอกระบบสุริยะของเราเนี่ยยังอีกยาวไกลมากๆจนกว่าเราจะมีความรู้ความสามารถในการเดินทางที่เร็วกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นอวกาศกว้างใหญ่กว่าที่เราคิดแน่นอนนะครับเกินจินตนาการมากๆนะครับจบช่วงแรกแล้วครับเดี๋ยวไปต่อช่วงที่2กันกับทันโลกทัน
ทัน
ทันเทค
เทค
เทค
ไป
ทันโลกทันเทค
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ้าเกิด AI เก่งขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น
นะฮะจะเกิดอะไรขึ้น AI เก่งขึ้นเราก็ได้ใช้งาน AI มากขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
ถูกครับนะฮะ AI หลังจากที่เราเริ่มครั้งตอนที่ 5 ที่ผ่านมา เราบอกว่าเมื่อ มือถือเริ่มมีชิป AI ก็เริ่มเรียนรู้และเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนแล้วก็ปรับปรุงสิ่งต่างๆให้เข้ากับคนมากขึ้นเรื่อยๆคราวนี้มันก็จะมาถึงยุคที่เราเริ่มให้ AI เนี่ยเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองได้แล้ว
อืม
ขบวนการของ Machine Learning มันเริ่มทำงานแล้วหลังจากที่มันสามารถทำ Deep Learning ได้ก็คือมี Data ที่มากพอใช่ไหมมีข้อมูลที่มากพอใช่ไหมครับเราจะมายกตัวอย่างการทำ AI แบบ Machine Learning คือหรือ AI ที่สามารถมีความคิดเป็นของตัวเองได้นะครับยกตัวอย่างตัว AI ที่ดังๆมากๆที่ครับที่มีมาในอดีตนั่นก็คือ AI ที่ชื่อว่า DeepMind ของ Google DeepMind นี่เป็นโปรเจกต์ AI ขนาดใหญ่นะครับต้องทำความเข้าใจว่า DeepMind คือโปรเจกต์ AI ที่ Google วางรากฐานเอาไว้ว่าใส่ข้อมูลและความรู้ทุกอย่างที่มีใน Google ใส่เข้าไปในนี้ทุกวันนี้เนี่ย AI ที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Bard Gemini หรือว่าตัวอื่นๆที่ชื่ออื่นๆก็ตามรวมไปถึง Google Vertex ซึ่งเป็น Cloud Based AI ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือหนึ่งในส่วนของ DeepMind นะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะแตกออกมาเป็น service ยี่ห้ออะไรได้บ้างมันเหมือนเป็นโรงงานใหญ่เลยที่ผลิต AI
ครับ
นะครับ DeepMind ส่งผลงานตัวแรกออกมาคือ AlphaGo จำได้ไหม
จำได้
AI ที่เล่นเกมโกะได้
อัลฟาโก
เก่งสุดในโลก
ใช่นะฮะใช้วิธีการเรียนรู้ยังไง
สมาร์ทเอนจิน
แข่งกับตัวเอง
แข่งกับตัวเองก่อนแล้วลองทดสอบวิธีการเล่นเป็นหมื่นแบบ100,000แบบ1 ล้านแบบ แล้วก็เอาชนะทีละแบบให้ได้เสร็จแล้วก็ไปท้าแข่งกับแชมป์เกมโกะที่เป็นมนุษย์แข่งกับอันดับ4ก็ชนะแข่งอันดับ3ก็ชนะอันดับ2ก็ชนะอันดับ1ก็ชนะ มีแพ้ด้วยนะแต่แพ้เกมเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ชนะเลย พอเรียนรู้แม้กระทั่งการแพ้เขายังเรียนรู้ได้ ว่าแพ้แบบนี้นะ
อือฮึ
ทำแบบนี้แล้วแพ้ เพราะฉะนั้นจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก เขาจะไม่เดินหมากไปในลักษณะนั้นอีกอัลฟาโกก็ชนะมนุษย์โลก
อือฮึ
พิสูจน์ให้เห็นว่า AI สามารถเก่งกว่ามนุษย์ในเรื่องเรื่องเดียวได้นะ ได้แค่เรื่องโกะเรื่องเดียว ถ้าเรื่องอื่นไม่ไหว อีกตัวอย่างหนึ่งของ AI ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือ Google Photo Google นะครับ ให้ทุกคนเอารูปมาเก็บไว้ใน Google Photo เพราะอะไรรู้ไหม ต้องการเอารูปนั้นนะมาให้ AI เรียนรู้
ไอเรียนรู้ แล้วมันก็จะได้จำ แล้วมันก็จะได้ generate ได้
ใช่วิธีการเรียนรู้ของ AI คือเอารูปหนึ่งรูป สมมุติเป็นรูป น้องพีท ถ่ายอยู่เบื้องหลัง แล้วมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังน้องพีทใช่ไหมฮะ พอถ่ายรูปนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยตีสี่เหลี่ยมฟาบออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูว่า นี่ในภาพนี้มีคนกี่คน มีคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนนี้เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
เด็ก
เป็นเพศอะไร
ใช่
เพศชายนะฮะ ตัวลักษณะเป็นยังไง อ้วนกลม ใส่ชุดสีอะไร สีขาว
ขาวดำ
ดำ
ผมสั้นผมยาว
ผมยาว
สั้น
แก้มยุ้ยแก้มป่อง
แก้มป่อง
เกม
แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างหลัง มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง มียานอวกาศอยู่ข้างหลัง
อืม
AI จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า อันนี้คือค่อยๆฉลาดไปเรื่อยๆว่า อันนี้คือเด็กเด็กคนนี้ชื่ออะไรชื่อพีทแล้วคราวหน้าเขาเห็นชื่อพีทอีกเขาเห็นหน้าพีทอีกทีหนึ่งเขาก็จะจำพีทได้ นี่คือความเก่งของ AI ถ้า AI รู้จักชื่อพีทหรือชื่อพีทอยู่ในฐานข้อมูลมากพอ เราสามารถบอก AI ว่าช่วยวาดรูปพีท ในปี 2025 ให้หน่อย มันวาดได้เลย มันคำนวณการเติบโตของพีทได้ด้วย ว่าผ่านไปพอพีทอายุเยอะขึ้นอีก1ปี จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน
เฮ้ย
คุณก็จะรู้เลยว่าตอนคุณอายุ 20 หน้าตาคุณเป็นยังไง
พีทอาจจะกินเยอะแล้วอ้วน
เป็นไปได้ไหม พอ Google Photo เก่งขึ้น ทุกวันนี้ก็เลยไม่ต้องง้อรูปๆที่คนเอามาฝากไว้ฟรีๆแล้ว
ใช่
ทุกวันนี้ Google ก็เลยเหลือให้ฟรีแค่ 15 กิก
อืม
ใครที่อยากจะใส่รูปเยอะๆ ก็ต้องจ่ายค่าพื้นที่เพิ่ม เพราะว่าเรียนรู้กันไปจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่
ก็ไม่ให้ฟรีอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นบริษัทอื่นๆ ก็เริ่มเอา AI มาทำงานครับ ยกตัวอย่างเลยโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้อย่าง
ครับ
Facebook AI ทำอะไรใน Facebook AI
ไม่รู้
AI ช่วยแบนคน
ทำอะไรครับ AI
ไม่เคย
ที่ไม่
ทำอะไรครับ
ใช้
ดี
ไม่ใช่ AI ทำอะไร
ฟัง
AI
ฟังดูว่า
ฟัง
ฟังหรือแอบดูว่าใครค้นหาอะไรใครพูดอะไร เคยสังเกตไหมเราอยู่บน Facebook เนี่ย พอเราสมมติเราคุยกับเพื่อนอ่ะอยากได้เก้าอี้สนามจังเลยอะไรเงี้ยคุยกันปุ๊บสักพักโฆษณาเก้าอี้สนามมาเลย <laughs> คือคิดอะไรหรือพูดอะไรหรือทำอะไรอ่ะโดนดักจับไปหมดแล้ว
โฆษณาขึ้นมาทันที
หรือแม้กระทั่งบริษัทการตลาด เขาก็เอา AI มาวิเคราะห์ฐานข้อมูลของการทำธุรกิจของเขา ใช่ไหมว่า สิ่งเหล่านั้นมีสินค้าตัวไหนขายดีบ้างใช่ไหมฮะสินค้าตัวนี้ขายดีเป็นพิเศษนะเราไปดูกลุ่มคนช่วงวัยว่าใครซื้อเยอะซื้อน้อยซื้อช่วงเวลาไหนมันสามารถออกมาเป็นแผนธุรกิจได้เลยว่าปีปีหนึ่งคุณควรจะออกสินค้ารุ่นใหม่นี้ตอนไหน
อืม
สินค้าชนิดนี้ควรออกรุ่นใหม่ตอนนี้เดือนนี้เพราะมีคนกลุ่มคนตลาดโฆษณาให้กับกลุ่มคนวัยนี้เพศนี้รีบไปให้เขาซื้อเขาจะได้ซื้อเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาเหมาะสมมากๆบริษัทต่างๆก็จะสามารถทำธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่าใช้
ใช่
AI ในการ วิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้
ครับ
เห็นไหม
อืม
เก่งขึ้นไหม
เก่งขึ้น
เก่งขึ้นจริงๆนะฮะถึงเวลาหรือยังที่ AI จะเก่งแบบคิดเองและทำเองได้แล้ว
อือฮึ
เริ่มยัง
มันจะครองโลกได้
เพราะว่าตอนนี้มันถึงยุคที่เราสั่งมันได้แล้วว่าเฮ้ย หาอันนี้ให้หน่อยทำอันนี้ให้หน่อยอย่างนู้นอย่างนี้ให้หน่อยมันเริ่มประมวลผลให้เราได้แล้ว
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
นะฮะ
พี่พูดปุ๊บพี่เดเข้าไปเลย
เรื่องนี้เราต้องคุยกันต่อไปนะครับซีรีส์ AI ยังไม่จบเพียงแค่นี้เราก็เดินทางมาถึงเกือบปัจจุบันแล้วเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยไปดูเรื่องของ AI ในปัจจุบันสนุกแน่นอนนะครับหลายคนรออยู่เมื่อไหร่จะพูดเรื่อง
ปัจจุบัน
ChatGPT อะไรนู่นนี่เดี๋ยวมาแล้วครับตอนหน้ามาแล้วนะฮะ
ตอนหน้า
เทอร์มิเนเตอร์
งั้น หมดเวลาช่วง 2ทันโลกทันเทคแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปต่อช่วงที่3ครับระวังภัยไซเบอร์
ไซเบอร์
ไซเบอร์
ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันว่าคุณมีโอกาสโดนหลอกมากน้อยแค่ไหน นะฮะคุณมีโอกาสโดนหลอกมากน้อยแค่ไหน
หนึ่ง
1%
หนึ่ง
1ใน
100%
100%
1 โอ้ 100% อันนี้คุณ หลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอคุณล่ะครับ
โอกาสที่จะหลอกกันได้ก็ที่โรงเรียนก็โดนเพื่อนหลอกไปแล้ว
อ๋อโดนประจำเลย
โดนบ่อยด้วย
<laughs>
น่าแปลว่าน่าจะ 99%
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้และน้องพิชน้องแพทนะครับจะทำแบบทดสอบนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะในช่วงนี้ใช้เวลาไม่นาน5นาทีรู้เรื่องนะครับมาครับตอบคำถามดังต่อไปนี้ คุณ ชอบคลิกลิงก์ที่ถูกส่งมาทาง SMS หรืออีเมล หรือไม่
ไม่
โอ้โหนี่แสดงว่าข้อนี้ผ่านนะฮะ
ไม่เคยอ่าน
ไม่ใช้อีเมลกับไม่ค่อยใช้
ไม่เคย
ไม่เคย
SMS
อ่าน
อ่านและไม่เคยคลิกลิงก์ใน SMS เลย
ไม่เคยอ่าน
ไม่เคยอ่านเลย
ไม่เคยอ่านเลยแล้วคนติดต่อมาก็ติดต่อคุณไม่ได้เลยสิ
ใช่แล้วแพทก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไร
อ่านสักนิดก็ดีนะแต่ไม่คลิกลิงก์ <laughs> อันนั้นก็แบบมาเป็นวิธีการที่โหดร้ายเกินไปนะฮะ
บางทีแพทก็เข้าไปเช็คไงมันก็ไม่ค่อยมี
อีเมลก็ต้องอ่านนะ พอโตมาเดี๋ยวเราทำงานเราก็ต้องเช็คอีเมลเราก็ต้องสื่อสารกับคนอื่นใช่ไหมครับ
เช็คอีเมลแต่เขาเล่นเกม
ใช่ ใช่ไหมฮะ ข้อที่2คุณเป็นคนชื่นชอบการเข้าสังคม ชอบคุยกับเพื่อนใหม่ๆหรือไม่
อืม
ถ้าเพื่อนเก่าก็สนิทกว่าเพื่อนใหม่ไม่ค่อยสนิท
อืม
คุยด้วยไหม
อืม
เพื่อนเพื่อนใหม่ก็
อืม
คุยนิด
คุยนิดๆคุยไหมครับ
แล้วก็เลิก
อืม
คุยไหมสมมติมีคนมาใหม่แล้วมาถึงแบบทักเข้ามาในแชทเนี่ยสวัสดีครับเราชื่อ จอนนี่นะเราอยากคุยกับนายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จอนนี่
เราว่างๆนายมาเล่นเกมกับเราไหมอะไรเงี้ย
จอน
แต่พี่ก็จะตอบได้ถ้าเขาเล่นเกมกับพี่
อ่า
แต่ถ้าไม่เล่นเกมพี่ก็ไม่
ถ้าเกิดเขาชื่อจอนนี่แบบเอา
เห็นไหม เอาเกมมาล่อเรียบร้อย ถ้าคุณเปิดรับเพื่อนใหม่ๆได้ง่ายขนาดนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสโดนหลอกนะฮะ ข้อต่อมาข้อที่3เมื่อเจอสินค้าราคาถูก คุณรู้สึกพึงพอใจหรือไม่ <laughs> อย่าดิอย่าดิตอบออกมาสิหรือไม่
อืม อืม
ชอบไหม
ไม่
ไม่โอ้โหเป็นไปไม่ได้อันนี้มันแบบปั้นแต่งอันนี้ปั้นแต่ง สินค้าราคาถูกชอบไหม
อืม
ฮะชอบชอบไม่อย่าฝืนดิอย่าฝืนนะคุณต้องทำแบบทดสอบโดยที่ไม่ฝืนชอบไหมสินค้าราคาถูก
ถ้าเกิดที่มันอยากได้จริงๆ แบบอยากได้จริงๆเลยอะ
ฮะ
เอา
เห็นไหมคนเราส่วนใหญ่จะระวังตัวพอบอกให้ทำแบบทดสอบปุ๊บจะระวังตัวสินค้าราคาถูกมีใครในโลกนี้ที่ไม่ชอบบ้างครับ ชอบทุกคน ใช่ไหมครับ
แต่บางอันมันก็ไม่ชอบ
แต่เราจะโดนหลอกหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรามีสติที่จะตรวจสอบสินค้านั้นว่ามันราคาถูกจริงหรือไม่ใช่ไหมฮะอันนี้คนละทางกับข้อที่2เลยนะข้อที่2มีเพื่อนใหม่มาทักคุณทักปุ๊บคุณตอบเลยอันนี้คุณเสร็จละ คุณเป็นเหยื่อได้โดยง่ายคือเขาเข้าถึงคุณได้โดยง่ายแต่เห็นสินค้าราคาถูกคุณควรดีใจ แต่คุณควรจะมีสติแล้วไปตรวจสอบก่อน ข้อที่4เอ๊ะเมื่อกี้ข้อที่อะไรละ4 3 4ข้อที่4ถ้ามีเกมชิงโชคหรือมีผู้โชคดี
สาม
ไม่ไม่ไม่
หรือมีของรางวัลนำเสนอมาแล้วให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆคุณจะสนใจหรือไม่
ไม่
ไม่พี่โชคร้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ
พี่ทำไปพี่ก็ไม่ได้ดีอะ
แพ้ก็โชคร้ายเหมือนกัน
จริงเหรอโอ้โหคุณท้อแท้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แพ้ก็โชคร้ายเหมือนกัน
พี่ไม่ได้ดีอะ
คุณไม่คิดว่าคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นเหรอที่แบบได้สิ่งนั้น
ไม่อะ พี่ก็เคยเขาบอกให้ดูโฆษณา
0.0
ฮะ
30 ที
30 ครั้ง
แล้วไงพี่ก็กดดูไปเรื่อยๆ28
29
28.1 28.2 28.3
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
28.4แล้วก็29
โอ้โหไปเรื่อยๆเลย
ใช่
ไม่จบสักที
แล้วพอพี่ถึง30
พีทดูจนถึง30ได้
มันแล้วมันก็เพิ่มกลายเป็น40
พีท แบบพีทนี่คือดันทุลังมากๆ
พี่ดูมา100 ครั้ง
ถ้าคุณเป็นคนที่หลงเชื่อเกมการท้าทายอะไรแบบนี้แล้วได้รางวัลใหญ่ได้ big prize ได้สิ่งที่ล่อตาล่อใจคุณแล้วคุณยอมทำตามแบบนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสโดนหลอก
ดูโฆษณา 100 ครั้ง
เห็นไหมเห็นไหมเอาข้อที่5ข้อที่5ตัดสินละข้อที่5ตัดสินละ คุณเป็นคนใจดีแค่ไหนชอบช่วยเหลือคนอื่นแค่ไหนเอาแบบโลกออนไลน์สมมติมีใครสักคนหนึ่ง inbox มาแล้วก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้แย่แล้วไม่ไหวแล้วบทต้องการความช่วยเหลือด่วนอะไรเงี้ยพี่จะช่วยเขาไหม
เฮ้ยมัน อืม
ไม่มีตังค์ไม่อยู่
ไม่มีทางจะช่วยด้วยแรงก็ได้อะช่วยด้วยอะไรก็ได้
ไม่อยู่ดีขี้เกียจ
ไม่อยากช่วย
ขี้เกียจ
เนี่ยระวังตัวไปหมดละหลังจาก <laughs> ตอบถูกข้อตอบผิดข้อ <laughs> นะฮะคุณคิดว่าคุณจะช่วยเหลือเขาไหม
อย่างแรกถามเขาว่ามีตังค์ไหม
ทำไมฮะคุณจะหลอกเขาเหรอ
ไม่ชอบช่วยเพื่อนถ้าเกิดเขาให้ตังค์
โอ้โหอันนี้มันเป็นคนที่ หวังผลประโยชน์อย่างเดียวเลยนี่หว่า
ธุรกิจ อันนี้นักธุรกิจ
เฮ้ยอันนี้เขาเหมาะจะเป็นมิจฉาชีพนะเขาควรจะไปหลอกคนอื่น
เอา
<laughs> เขาจะไม่โดนหลอกแน่นอนเพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกันสูงมากใช่ไหมฮะ
หลังจากเพื่อนดู
มี
คุณผู้ชมเป็นไงบ้างคุณผู้ชมเป็นไงบ้าง5ข้อเนี้ยที่ถามไปเป็นไงฮะตอบผิดตอบถูกยังไงลองเปรียบเทียบกันดูกับผลที่ผมวิเคราะห์ให้ถ้าคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่ พวกมิจฉาชีพพวกนี้จะอาศัยความสงสารสร้างสถานการณ์ต่างๆแล้วหยิบยื่นเข้ามา
ใช่ใช่
ทีนี้ถามว่าพอเราสรุปได้แล้วสมมุติเราตอบ5ข้อนี้เราโดนหลอกสัก3ข้อเราเป็นคนที่มี
ใช่
potential ในการโดนหลอกเหรอไม่ใช่แค่นั้นครับคุณแค่มีโอกาสในการโดนหลอกแต่คุณจะต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวคุณเองโดยการที่มีสติรู้เท่าทันตรวจสอบให้ดีก่อนนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันยังไม่ถูกขั้นตอน มีโอกาสโดนหลอกมันเป็นแค่จุดแรกที่จะนำพาว่ามิจฉาชีพจะเข้ามาหาคุณได้หรือไม่เพราะฉะนั้นตรวจสอบตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับนะฮะเอาละช่วงระวังภัยไซเบอร์จบลงแล้วครับวันนี้ไปต่อสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการคิส
คิดทัน
ตันไอที
ทันไอที
ไอที
ไป
การโพสต์รูปลูกลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram และอื่นๆ บ้านไหนๆก็ทำ แต่คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองทราบหรือไม่ครับว่า การโพสต์รูปลงในโซเชียลมีเดียนั้นอันตรายกว่าที่คิดไว้อย่างมาก จริงอยู่การเป็นพ่อเป็นแม่คนย่อมเป็นธรรมดาที่อยากเก็บทุกช่วงเวลาการเติบโตของลูกเอาไว้ แต่การเก็บไว้ในมือถือก็กลัว memory เต็ม ลงในโซเชียลมีเดียแทนก็สะดวกไม่น้อยญาติสนิทมิตรสหาย คนรู้จักจะได้เข้ามาชื่นชมลูกของเราด้วย แต่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรู้หรือไม่ครับว่า เจตนาดีของเรานั้นอาจกำลังทำร้ายลูกรักของเราโดยไม่รู้ตัว วันนี้ทีมงานคิดทันไอทีจะมาบอกเล่าถึงข้อเสียของการโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียว่ามีอะไรบ้างครับ ลูกอาจถูกลักพาตัวเพราะชุดนักเรียนที่ลูกใส่สถานที่ที่ลูกไปการพูดชื่อลูกในคลิปวิดีโอช่วงเวลาที่พ่อแม่ไปรับลูกชื่อครูประจำชั้นอาจเป็นข้อมูลให้มิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีติดตามความเคลื่อนไหวของลูกและนำไปสู่อันตรายเช่นการสะกดรอยตามการลักพาตัวเด็กเป็นต้น ลูกอาจถูกบูลลี่ล้อเลียนลูกของเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนและผู้ใหญ่หลายคนก็ไม่ได้ใจดีกับเด็กการโพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอของลูกอาจทำให้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หัวเราะขบขันหรือล้อเลียนได้ เสี่ยงต่อการคุกคามทางเพศการโพสต์รูปหรือคลิปวิดีโอของลูกอาจถูกคุกคามทางเพศจากคนที่มาคอมเมนต์หรือแชร์ออกไปได้ รูปของลูกอาจไปอยู่ในเว็บไซต์ลามกอนาจารโดยเฉพาะภาพหรือคลิปวิดีโอโป๊เปลือยของลูกเช่นโพสต์รูปลูกขณะที่ลูกกำลังอาบน้ำเล่นน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พ่อแม่อาจมองว่าน่ารักแต่ความจริงแล้วเป็นช่องทางที่ทำให้ภาพหรือคลิปของลูกถูกนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ลามกอนาจารได้ลูกไม่เป็นตัวของตัวเองการโพสต์รูปลูกลงโซเชียลมีเดียอาจนำไปสู่การสร้างตัวตนให้ลูกโดยที่เขาไม่ได้ต้องการลูกอาจรู้สึกกดดันเมื่อพ่อแม่และผู้ที่กดติดตามมีความคาดหวังว่าจะต้องดูดีน่ารักหรือทำตามคลิปที่เคยดูเมื่อพบเจอตัวจริงซึ่งนั่นอาจทำให้ลูกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปและเมื่อสิทธิเสรีภาพของลูกพ่อแม่คือคนแรกที่ต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพของลูกก่อนจะโพสต์รูปลูกลงหากลูกยังคิดและพูดไม่ได้ก็พึงใช้วิจารณญาณว่าเหมาะสมหรือไม่หากลูกโตแล้วตอบได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรพ่อแม่ควรขออนุญาตลูกก่อนทุกครั้ง ดังนั้นทุกครั้งที่เราโพสต์อะไรลงในโซเชียลมีเดียจึงควรคิดไตร่ตรองให้ดีทุกครั้งเพื่อป้องกันภัยอันตรายที่อาจมาถึงได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart Kids เด็กไฮเทค
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับรายการนี้ผลิตโดย
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ครับผมอยู่ที่
อยู่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร 10400 ครับ
ทำไมตอนบอกที่อยู่ต้องเป็นเสียงสิริทุกครั้งเลย <laughs> นะฮะแล้วก็มีเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ
www.etvthai.tv ครับ
Facebook ล่ะครับ
ETV Channel ครับ
ครับผมยอดเยี่ยมมากนะครับวันนี้เด็กๆ2คนและคุณพ่อของเขานะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จนมาถึงยุคของกาลิเลโอกาลิเลอี
รู้จักเพราะครูสอน
นักวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนทั่วโลกให้ความนับถือนะฮะ
ใช่
กาลิเลโอก็หยิบเอาทฤษฎีของโยฮันเคปเลอร์และนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมานะครับบอกว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่สองคนนี้พูดเอาไว้เนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหน เราต้องพิสูจน์ กาลิเลโอเลยสร้างกล้องดูดาวขึ้นมาด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็ส่องไป ส่องไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาค้นพบว่าเอ๊ะดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์นี่คือดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองกาลิเลโอบอกว่า ดาวประกายพฤกษ์ที่ทุกคนรู้จักกับดาวประจำเมืองที่ทุกคนรู้จักเนี่ย มันคือดาวดวงเดียวกันนะมันไม่ใช่คนละดาวนะ ChatGPT เป็นบริษัทที่เติบโตมากที่สุดในช่วงปีนั้น ChatGPT ทำอะไรได้บ้างน้องพีท
ตอบคำถาม
ตอบคำถามอะไรได้บ้างครับ
ตอบคำถามได้ทุกคำถามแล้วก็เขียนสคริปต์ให้เราได้ทำให้เราได้ทำอะไรให้เรา
ครับ โอ้โห
ว้าว
ได้ถ้าเกิดเราอยากให้มันเขียนให้เราก็ถามมันไป
โอ้โห
ว่าเขียนให้ได้ไหมแล้วมันก็จะเขียนมาให้เรา
โอ้โหสุดยอดนะคือมันเป็นประเภทแชทบอทมันก็คือมันจะถามและตอบและเราก็ถามมันด้วยการพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับเรามีขบวนการที่จะทำให้คุณเชื่อได้ โดยการ จัดประชุมเลยวิดีโอคอลประชุมแบบเห็นหน้าคุณจะได้รู้ว่าเราคือตัวจริงและเราไม่โกง ก็นัดวันประชุมไว้เรียบร้อยโดยใส่ชื่อผู้ร่วมประชุมมาด้วย นะซึ่งชื่อผู้ร่วมประชุมอ่ะคือเพื่อนร่วมงานของเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย คนนั้นก็เริ่มแบบเฮ้ย
อืม
หรือว่าเรื่องนี้มันจะเรื่องจริงอ่ะ
อืม
มันมีชื่อเพื่อนร่วมงานเข้ามาด้วยแล้วตำแหน่งถูกต้องหมดทุกอย่าง
Oh my god.
แล้วถ้าเกิดวันนั้นเปิดประชุมขึ้นมาแล้วมีหน้า CFO คนนี้แล้วมีหน้าเพื่อนร่วมงานด้วย
อืม
อันนี้น่าจะจริงเลยนะพอถึงวันประชุมเปิด video conference ขึ้นมา